สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ วันนี้เรามาร่วมทำบุญตักบาตรนะคะ ที่บ้าน แม่น้องข้าวหอมนะคะ FC
มเหติงอุเตนะเถระพุทธเก สมาปยันโตอิตูปเทสวิธินะทิตวามุนินโทภวตุเตสยมังคลานิทุกขาหติติพุสเกนะสุทัตถะหะทังรัมมังวิสุทธิสุติเมธิปตาสิกานัง
หาธง
นาคเทนะวิธินาทิตวามุนินโท
ขาวๆมาเนี่ยครับมาชื่อเขาพากินอะไรชื่อธงขาวผมเอามาไว้
เตสสาภวตุเตสยมังคลานิเอตาปิพุทธสยมังคลา คาถายโย
ใช่ยาคู่นะใช่อาหารยาคู่นะ
วาจโนตินะติเม ตเตมตันติตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิกมัยยนโรสปัญโยมหาการุณิโกโสหิตายสาปปานินางอุเวตวัง
ถุงขาวใหญ่ๆนะใส่ผักนะ ใส่เนื้อหมูนะ
ละมีสาภาปโตสัมโพธิมุตตมัง เตนะสัจวัชเชนะโหตุเตสยมังคลังสยันโต มุเลสัจยานังนันทิวัตโน วังตวังวิตโยโหหิตยาสุตยมังคะเล ราธิปปันลังเกสีเสวนังโภคะเลอภิเสเกพระพุทธานังนาคาปโตปโมทาติตุนะคาตังสุมังคลังสุปภาตังโหติตังสุขโนสุโมโตจะสุยิตัง
จ้า
วจาริตุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังอากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตอากินาปทากินานิกัตตวะนลภัตตเถปทากิเนภวตุสัพพมังคลังขันติสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติ
พระพุทธเจ้า ในโคโรนาท่านแน่นอน เพียงแต่ เราก็จะเรา โต๊ะ ที่
นอนมายกเลย
คนเรา ที่ทำเพียร
เอาบาทละถุงเด้อ บาทละถุงบาทละถุง บาทเพิ่มบาทนั้น
ใน
ห้วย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 
ในการสมัคร
ได้อันนี้ก็ได้นี่เออพอดีพอดี
ที่ได้ใน
ได้ ได้นี่เอา
ลูก
อันนี้พระอันนี้น้ำดีเอา
เราปัจจุบัน
เออ
ที่เรา
<laughs>
ก็ลูกเราปัจจุบัน ไปหาคนไปซอยให้ที่เจ้าไปมา ซอยเงินไปแล้วก็ยังไป ที่เขา
นี่นะคะอาหาร FC นี่เป็นนึ่งผักนึ่งมะเขือนี่ของหวานนะคะนี่
ก็เงินนั้นมันก็ติดเงินมือนะ แต่
อันนี้พาเสริมเนาะ
ลูกไปเขา เป่าซะมันเงินเนาโอ้ไปได้หมดเลย คือไปมันตายมันเนาเลย
ยาวไปถึงนู่นนะคะ อาหาร
ก็เลย แต่สุดท้ายก็ ตอนที่พระพุทธเจ้า
นะคะพระอาจารย์พรมน้ำมนต์ นะคะเมื่อคืนลมแรงค่ะทุกท่านป๊าด ค้าง กระทกรกนะคะล้มแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นเหมือนเดิมนะคะนี่ ยกขึ้นเลยเดี๋ยว นั่นก่อนเดี๋ยวยกไหวไหมเนี่ย หนาวแรงจริงๆมายกขึ้นยกขึ้น ข้าวไม่ได้ ฟ้าก็โอ้โห ยิ่งสามสาวยิ่งกินมันยิ่งขึ้นนะคะ นี่ แตกเต็มอยู่เลย กับข้าวเสร็จแล้วค่ะทุกคน ตำกุ้งดิบนะคะ นี่เพราะนี่บอกว่าถ้าสุกมันก็หมดรสชาติเลยสิ
เสียกุ้งหมดแล้ว
ตำใส่มะกอกนะคะนี่ พริกขั่วข้าวคั่วหัวหอมนะคะ
ตับเส บ่แม่นตับใส่ครกบ่
ใบสะระแหน่
ตับใส่ครกเออ
นี่
ผัก
ดูชัดๆนะคะ FC มันก็น่ากินนะคะ มีปีนะคะ มีมะเขือ มีแตงกวานะคะ ส้มผักเสี้ยนนี่แหละ มื้อค่ำของเรา ง่ายๆนะพ่อ
กินแล้วก็นอน
ใช่ กินแล้วก็นอน อากาศแบบเย็นมากเลย วันไหนเนาะ มันจะไม่เย็นแบบนี้อีก
อีก2-3 วัน
ป๊าด
ช่วงนี้หนาว
แล้วก็ลมเนาะ ดีวันนี้เมื่อวานนี่สุดยอดลมเลยนะเมื่อวานนี่
ลมกระโชกแรงเขาเรียก
ลมก็โชกแรงนะเมื่อวาน มันเป็นแล้วจ้า แซ่บอยู่เนาะ
ผ่าน
พอดีแบบไม่เปรี้ยวเกินนะ มาเด้อค่ะ FC มากินข้าวแลงด้วยกันนะคะ
มาเด้อมากินนำกันเด้อ
กินอะไรก็แซ่บ FC ว่าพ่อนิ่มปั้นคำข้าว
ข้าวเหนียวตุ้ยคำยังไง
ตุ้ยเอา ตามกุ้ง
ตุ้ยหลายยังมันหมด
เห็นแล้วหิวเลย
ตุ้ยทำนี่กับพ่อ
โอ้หันก็คำเท่ามาตูมล่ะโหด
หายแวบเข้าไปเลยบ่
<laughs>